สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาปลูกบั่วเลยบั่วเลยมาแล้วค่ะ คนที่สั่งไว้ ป้ากิ๊กจะมาบอกทางช่องว่า ป้ากิ๊กไล่ดูลายไม่ไหวนะคะลายเยอะมาก บางทีก็ลงไปอยู่ลึกเพราะฉะนั้นต้องขอโทษจริงๆค่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วรีบโทรมาเลยนะคะ ก็จะให้ FC เอาไปปลูกและมีจำนวนจำกัด มีอยู่ประมาณ16ชุดค่ะ นะมีแค่นี้นะคะคนหนึ่งก็ได้นี่แหละได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ไปปลูกประมาณนี้นะคะ ได้แค่นี้ต่อหนึ่งคน มีอยู่16ชุด เพราะฉะนั้นก็ติดต่อมาทางไลน์ที่สั่งไว้ไลน์ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะส่วนคนที่ไม่มีไลน์ก็โทรมาก็ได้นะคะ 0807527300 ค่ะ ทีนี้วันนี้จะพามาปลูกบั่วเลยยังไงให้ฟื้นตัวได้เร็วมาก นะคะอันนี้เข้ามาแบบตัดรากมาแล้วแต่ใบยังไม่ได้ตัด ถ้ามาในสภาพนี้เราจะต้องตัดใบออกเพราะว่าเขาเหลืองแล้วนะคะ แต่ถ้าเราแยกปลูกจากกระถางของเราที่บ้านเรานะเราไม่ต้องตัดอะไรก็ได้รากก็ไม่ต้องเอาออกใบก็ไม่ต้องตัด แยกจากกระถางนี้ก็เอามาลงกระถางนี้เขาก็ตั้งตัวได้เร็วค่ะแต่ถ้าเดินทางมาอย่างนี้เราต้องตัดแล้วนะคะ ทีนี้จะมาแนะวิธีปลูกให้ดิน การเตรียมดินให้ดินมีความชื้นอย่างเพียงพอนะคะคือความพร้อมของดิน ดิน ให้เรารดน้ำให้ชุ่มไว้เลยนะคะดินที่จะปลูกก็คือทำให้ร่วนซุยป้ากิ๊กก็เอาดินเก่ามาใส่มาเทใส่ดินที่เราปลูกไว้เอามาเทใส่รวมกันก็คือตากไว้ที่อื่นแล้วล่ะตากไว้หลายวันแล้วก็ตักตักตักมารวมกันแล้วก็เอามาเทลงไป แล้วให้เรารดน้ำเนี่ยให้ชุ่มการรดน้ำนะคะโกยขึ้นมาเลยโกยเพราะว่าน้ำซึมลงไปไปไม่ทั่วถึงค่ะเอาให้ชุ่มไปหมดเอาให้คือมีความชื้นทุกเม็ดของดินเลยนะคะจะทำให้ต้นหอมของเรามีความเย็นรากของเขาอยู่ข้างล่างก็จะแตกตัวได้เร็วต้นตั้งตัวได้เร็วไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ บางทีเรารดน้ำข้างบนเนี่ยเราคิดว่ามันพอแล้วมันโอเคแล้วแต่ที่ไหนได้ป้ากิ๊กโกยขึ้นมาดูข้างล่างเป็นดินแห้งเลยค่ะเป็นผงเป็นผงอันนี้อัดน้ำเข้าไปเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะล้วงให้ดูนี่ค่ะ อัดน้ำเข้าไปอัดน้ำอย่างมากเลยลากสายยางมาแล้วก็ล้วงอย่างเงี้ยเอาน้ำฉีดเข้าไปอัดอัดอัดแล้วโกยขึ้นมา อัดอยู่นานเหมือนกันค่ะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เพราะฉะนั้นดินเนี่ยมีความชื้นความเย็นมากอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ต้นหอมของเราไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ กลบไว้เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีปลูกที่ทำให้ต้นหอมตั้งตัวได้เร็ว ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปลูกต้นหอมเนี่ยยังไม่ต้องใส่ให้เขาแทงยอดตั้งตัวได้ดีก่อนเราตัดแล้วเขาแทงยอดขึ้นมา แล้วค่อยเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ป้ากิ๊กจะปลูก เดี๋ยวเก็บไปก่อนว่าจะปลูกสักเท่าไหร่ดี ดับแรกเราก็มาตัดก่อนเนาะ เอาแค่นี้ค่ะ เอาไว้แค่นี้พอ
รากอ่ะ
รากนี่เขาตัดมาแล้วเราจะเอาออกอีกนิดก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้พอละ
ตอนแรกก็ไม่ตัดนะรากที่มาตัดเนี่ย
อันนี้ตัดอีกนิดหนึ่งอ่ะ คุณลุงก็จะต้องให้เสมอกัน อันไหนไม่ตัดไม่ได้ <laughs> ตัดอันนึงแล้วก็ต้องตัดใช่ไหมคะคุณพ่อ นี่ตัดให้เหมือนกันเลย นี่ ไปเอาออกไป คนไม่มีต้นหอมกินก็เอาใบไปกินนะคะป้ากิ๊กมีเยอะป้ากิ๊กไม่เก็บไปกินละ ไม่มี เวลามานั่งเลือกละ งานเยอะเอาแค่นี้ละ ตัดทิ้งไปเลย ลอกแต่ละวันเยอะมากเลยค่ะ บัวเลยนะป้ากิ๊กลอกตามกระถางวันๆได้เป็นกำใหญ่ๆใหญ่ๆทุกวันแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เต็มไปหมดเลย เนี่ยเราก็แยกออกมานะคะ แยกปลูก อาจจะไม่แยกต้นเดียว สองต้นนี้ก็ไปได้เร็ว สองต้นนี้ก็จะเป็นสี่ต้น เดี๋ยวเขาก็ท้องขึ้นมาแล้วก็แยกออกมาเป็นสองต้นนะคะ เนี่ย ก็จะท้องมาจากข้างในเหมือนต้นข้าวท้อง อันนี้ก็เริ่มแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นสองต้นแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่อันนี้มาแล้ว จากต้นเดียวอย่างเงี้ยก็จะเป็นสองต้น พอสองต้นนี้สมบูรณ์ดีอ้วนๆใหญ่ๆ ต้นนี้ก็จะออกลูกอีก ต้นนี้ก็จะมีลูกอีก ก็จะเป็นสี่ต้น ก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ปลูกลงไปเลย เนี่ยระยะก็กะกะเอา ป้ากิ๊กจะปลูกสองต้น จะได้ขยายเร็วๆ มีพันธุ์เยอะก็ใส่ไปเถอะสองต้นนะคะ อันนี้ก็มีสองต้น
เดี๋ยวเป็นบัดดี้กันประคองกันไว้
<laughs> เป็นบัดดี้อ่ะ
สองมั่งสามมั่งก็ได้แล้วตอนนี้พอแล้ว
สามก็เป็นกอเร็วนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีพันธุ์เยอะเราก็ปลูกไป แล้วก็ถ้าเขากอใหญ่เราก็แยกเอาเนาะ
แยกทีหลังเอา
เรามีพันธุ์เยอะเราก็ใส่ไป ไม่ต้องประหยัดมีน้อยก็ใส่อย่างนี้นะคะ ป้ากิ๊กจะใส่ควบคู่กันไปเลยเพราะว่า พื้นที่มีปลูกน้อยค่ะ ระยะห่างก็กะกะประมาณนี้ เผื่อให้เขาแตกกอออกมาหากัน เดี๋ยวจะยกกระถางมาให้ดูว่าแตกกอดียังไง ป้ากิ๊กมีถุงอยู่ถุงหนึ่งเขาโอ้โหแตกกอดีมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าคนเดียวก็จะได้แค่นี้นะคะ ชุดนี้นี่เอามาตัดอีกหน่อยนึง
แค่นี้ก็
รากไม่ได้ออกนะนิดนึง
ขยายไม่หมดไม่ไหวแล้ว
แค่นี้คุณลุงบอกว่าขยายไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะแค่นี้ <laughs> ป้ากิ๊กปลูกอะไรจะปลูกเยอะคุณลุงบอกอย่าปลูกเยอะอย่าเพาะเยอะ
ต้นอัน ต้นนั้นเนี่ยไม่กบไม่ดีเลยนั่น
ลูกก็บอกว่าหยุดได้แล้วแม่หยุดเพาะต้นกล้าได้แล้วล้นบ้านแล้วหยุดปลูกได้แล้ว หยุดไม่ลงค่ะ เอาแค่นี้เดี๋ยวค่อยไปแยกเอาทีหลังแล้วก็ รดน้ำ ทีนี้ข้างล่างดินเขาเนี่ยมีความชื้นดีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรดเยอะ เอาแค่นี้แล้วถ้าใครมีฟางก็เอามาคลุม ป้ากิ๊กไม่มีฟางก็จะเอาตัวนี้คลุมให้เขา นะคะ นี่ค่ะ คลุมหน้าดิน ให้เขาเก็บความชื้นเขาจะได้ตั้งตัวได้เร็วๆแต่ว่าน้ำเนี่ยอย่าลืมนะต้องคอยดูนะคะ
ห้ามแฉะ
ถ้าสมมติว่า ภายในครึ่งชั่วโมงมาดูแล้วน้ำยังขังก็แสดงว่าดินระบายน้ำไม่ดี นะเราก็ต้องหาวิธีละเอาไม้มาทิ่มทิ่มทิ่มแล้วก็หา เอาขุยมะพร้าวนะมาผสมคลุกคลุกเข้าไป แหย่เข้าไปถึงข้างล่างเลย ทำยังไงที่ไม่ให้ดินอุ้มน้ำมากจนเกินไปไม่งั้นหัวหอมจะเน่าค่ะ
ทำไม่ให้มันแฉะนั่นแหละ
เราก็สังเกตเอาเนาะถ้าเอ้าตายแล้วทำไมหัวหอมเหลืองทำไมไม่เขียวไม่สวยเขาก็ต้องมีสาเหตุมีที่ไปที่มาค่ะ จะน้ำขังการระบายน้ำไม่ดีเราก็มาดูเอาก็แล้วกัน เนี่ยทีนี้ก็มาสังเกตว่ายอดเขาแทงขึ้นมาเนี่ย ยอดเขาแทงขึ้นมาโผล่ขึ้นมาสักระยะเราก็เอาขี้วัวมาโรยให้เขาปุ๋ยคอกหรือไม่ก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะโรยให้เขา แต่อย่าเอาขี้ค้างคาวมาใส่นะเพราะว่าแรงจะเปื่อยค่ะ เอาไว้ใส่ผักกินผลผักโตๆแต่ผักกินใบก็ใส่ขี้ค้างคาวได้เช่นประเภทผักกาดหรือว่าพวกไดโนเคลอะไรเงี้ยต้นใหญ่ๆเราใส่ได้แต่อย่าใส่เยอะแค่นั้นแหละ เพราะว่าขี้ค้างคาวก็ไม่ใช่ว่าจะมีฟอสฟอรัสอย่างเดียวนะคะมีทั้ง3ตัวนั่นแหละไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเขาก็มีครบแต่ว่า ฟอสฟอรัสจะเยอะหน่อย ก็เลยเน้นผักกินผล แค่นี้ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้านี่ตอนเย็นแล้วนะคะที่ป้ากิ๊กมาปลูกพรุ่งนี้เช้าหาอะไรมาคลุมให้เขาด้วยก็ได้ค่ะ อาจจะเอากระถางมาวางข้างๆสักสี่มุมให้มีความสูงพ้นล้อยางขึ้นไปหน่อยแล้วเราก็เอาถุงเอาอะไรมาหรือว่าเป็นสแลนสีดำ มีก็เอามาคลุมให้เขาเอาพาดบนเนี่ย สี่มุมนะคะใส่กระถางตั้งไว้เอามาคลุมคือกันแสงแดดแสงแดดหน้าหนาวก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ร้อนนะคะกลางวันนะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยค่ะ เราก็มาช่วยเขาหน่อยเนาะประคองไว้ให้เขา อย่าให้ร้อนจัดจนเกินไปสัก อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ คลุมแล้วก็เย็นก็มาเปิดเช้ามาก็พอแสงแดดออกก็มาคลุม อย่าลืมนะ
กรองไม่ได้คุมขนาดมิด
ไม่ได้คลุมตรงนี้แหละคลุม
กรองแสง สแลน
กรองเอาแสงความร้อนออกไปให้เขาหน่อย เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่ รากเขายังแตกตัวได้ไม่ดี เพราะเราตัดรากเข้าไปแล้ว พอสักระยะหนึ่งอาทิตย์หนึ่งรากเขาแตกออกมาดีก็เปิดได้เลยค่ะ เขาชอบแดดนะ ต้นหอม พอเขาตั้งตัวได้ก็คือแดดอย่างเดียว แดดเปรี้ยงๆ แล้วก็ขี้วัวนี่แหละ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำส้มควันไม้ก็ผสมน้ำรดให้เขา ผักก็จะงาม
ไหนจะเอามาให้ดูอยู่เลย
คุณลุงรอตรงนี้แป๊บนึงจะยกมาให้ดูนะคะ อยู่ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์จากสกลนคร เป็นสีเขียวแล้วก็ลำต้น ใบจะเขียวค่ะ เนี่ย ป้ากิ๊กไม่ได้มาลอกเห็นไหมหย่อนเต็มไปหมดเลย ไม่ค่อยว่างก็ลอกไม่หมดลอกไม่ คือลอกอยู่แต่ว่าไม่ครบทุกกระถางเนาะ เพราะว่าจำนวนกระถางมีเยอะ เอาไว้ทุกมุมเลยค่ะ ดูเขาขยายตัว อยากให้ดูว่าเขาแตกกอยังไง
ตอนนั้นปลูกกี่ต้น
ปลูกไปสองสามต้นไม่เกินนั้นล่ะ แล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยจะเป็นกระจุก ตอนนี้ก็เยอะแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ออกมา 11 ต้นแล้วค่ะ เนี่ยที่จริงนะแยกไปปลูกได้แล้ว
จาก2 3เนาะ
ใช่ แยกไปปลูกได้แล้ว เพราะว่า เขาก็จะแน่นเกาะกันเป็นกระจุกอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าต้นที่อ้วนแล้วแยกได้แล้ว
ถ้าแยกไปต้นจะได้อ้วนๆ เนาะ
ถ้าต้นเล็กๆอย่าไปแยก
เนี่ย ต้องขยันแยกนะคะ ปลูกบั่วเลยเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็แยกออกไป ใครจะเอาไปกินก็แยกไปกิน แต่ส่วนมากปลูกบั่วเลยเนี่ยใหม่ๆก็ หวงไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้ตลอดชีวิต เขาไม่ลงหัว เขาก็ ลำต้นกับหัวจะเสมอกัน จะเท่ากันหมด เหมือนที่ป้ากิ๊กเอาให้ดูนี่แหละ เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้จะแก่ก็จะเป็นแดงๆนิดนึง แต่ว่าไม่ลงหัว มี2ต้นละอันเนี้ย
ไปดึงทำไมไม่ได้ปลูก
เนี่ย เห็นไหมคะ เอาให้ดู3ต้นละ จากต้นเดียวอย่างเงี้ย ดึงออกมาก็จะเห็น3ต้นที่เขาจะแยกตัวออกไป นะอันนี้คือบั่วเลยนะ เข้าใจนะคะ บางคนยังไม่เข้าใจบั่วเลยเป็นยังไง บั่วเลยก็คือปลูกแล้วไม่ลงหัว จะอยู่อย่างนี้ แล้วก็แยกไปปลูกอีก นะ พอขยายพันธุ์อย่างนี้ ก็แยกไปอีก แยกไปอีกตลอดชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกไปแล้วก็รักษาไว้ให้นานๆ ไม่ต้องมาถามซื้อป้ากิ๊กอีกนะ ก็หายาก พยายามเสาะหามาให้ก็แบ่ง FC ไปปลูก โอเคค่ะ คลิปนี้ถ้าดูคลิปจบแล้วนะ ใครต้องการก็กิ้งกลางมาก็แล้วกันค่ะ โอเคนะคะ
ไม่โทรนะ
เอาเบอร์โทรก็บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
ไลน์อ่ะ
0807527300 ไม่ว่าจะต้องการสินค้าอย่างอื่นอะไรก็ถามมาได้ ไลน์ป้ากิ๊กก็คือตัวเล็กภาษาอังกฤษยุพาลัย 2499 พิมพ์ติดกันรวดเลยนะคะ ก็จะเข้าไลน์ป้ากิ๊กได้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้
สะกดนะ
นะคะ สะกดด้วยเหรอ ยุพาลัยก็ยกให้ดูเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปหลังก็ได้มั้ง YU ยุนะ YUPALAI ยุพาลัย 2499 นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ